อ้าวเปิดฤดูล่าอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ฝูงอินทรีถล่มหลายที่เลยนะครับ ใครที่จองเรือทันก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่จองเรือไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ฝูงนี้น่าจะอยู่กันอีกนานนะครับ ตอนนี้กระแสแคสอินทรีนี่บอกได้เลยว่าร้อนแรงมาก ต้องเรียกได้ว่าออกเรือไปโต้คลื่นนะครับ แล้วก็ขนกลับมากันแบบเต็มลำเรือครับ ใครที่กล้าพอออกรอบนี้นะครับ รอบที่แล้วเนี่ย รอบอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรวยเลยรวยเลยนะครับ อินทรีนี่แน่นๆ จุกๆ เต็มลำกันเลยนะครับ มานะครับ วันนี้เรามาจัดคันนะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ กับ Fox นะครับซามูไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันจากค่ายหมาป่านะครับ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบอัปเกรดนะครับ เป็นแบบพวก high-end หน่อยนะครับ blank เขาก็จะเป็น Super X Cross นะครับ มาพร้อมกับ guide six ทรง K เบอร์ใหญ่นะครับ มาพร้อมกับ guide six ทรง K เบอร์ใหญ่ ใครที่เคยซื้อคันหมาป่า Dynamic ไปใช้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นจาก Dynamic ขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับ blank สวยมาก blank สวยมากเป็น Super X Cross แท้ทั้งเส้นนะครับ จนถึงปลายนะครับ ใส่ guide six นะครับนะขาเดี่ยวให้นะครับ เพื่อลดน้ำหนักและดูปลาย top ใส่ปลาย top อย่างดีมาให้นะครับ มาพร้อมกับซองอย่างดีครับ ซองเป็นซองอย่างดีเลย ตอนแรกเซลล์เอามาให้ดูผมนึกว่าโหต้องมี สามพันห้าร้อย สี่พัน แน่คันนี้ โอ้แม่เจ้า แถมสองปลายครับ ราคาโคตรคุ้ม ราคาโคตรคุ้มนะครับ อ้าว มา ตัวนี้นะครับเป็นคันนะครับ หมาป่าซามูไรนะครับ มีปลายความยาวเจ็ดฟุตเก้านะครับ เป็นคันต่อโคนนะครับ ความยาวเจ็ดฟุตเก้า weight สิบสามนะครับ สิบห้า สามสิบ ตีเหยื่อ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ กรัมนะครับ ก็จะเป็นขีบสีฟ้าอ้อขีบสีแดงครับ ขีบสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน weight ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบ สี่สิบ ตีเหยื่อ สามสิบถึงเก้าสิบ กรัมนะครับ จะเป็น weight สีฟ้านะครับนะหนึ่งชุดนะครับ จะมีท่อนโคนให้ หนึ่ง อันและท่อนปลาย สอง อันนะครับ พี อี สิบสาม และก็ พี อี ยี่สิบสี่ นะครับ บางคนเห็นซองนะครับ เห็น option ขนาดนี้ โอ้โห พี่ สามพันห้าร้อย สี่พัน อีกแล้วใช่ไหมนะครับ คัน cast เดี๋ยวนี้ก็ราคาจับต้องไม่ค่อยจะไหวเลยครับ มา สามพัน up บ่อยๆ เลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ใช่ครับ จัดให้เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อย บาททั่วประเทศไทยนะครับนะผมมีเข้ามาแค่สองลังนะครับ สี่สิบ คันนั่นแหละ มีเข้ามาแค่ สี่สิบ คัน นี่ขนาดยังไม่ลงนะครับ ลูกค้าโทรมาถามทั้งวันเลยครับ พี่คัน cast ตัวนี้เข้ามาหรือยัง คือหลายคนรอคอยอ่ะ หลายคนรอคอยครับ บอกพี่มันเข้ามาหรือยังครับ กับคันซามูไรนี่รีบรีวิวอยู่ อย่าเพิ่งโทรนะครับ รีบรีวิวให้อยู่นะครับอ่าจัดด่วนๆครับ จัดด่วนๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ค่าส่ง สองร้อย บาทนะครับหนึ่งท่อ อันนี้ต้องย้ำนะครับหนึ่งท่อใส่ได้แค่หนึ่งคันนะครับ เพราะว่า ซองมันหนานะครับ แล้วมันเป็น สอง อันอยู่ในคันเดียวกันนะครับนะหนึ่งท่อใส่ได้แค่ สอง คัน เอ้ยใส่ได้แค่หนึ่ง หนึ่งคันเท่านั้น หนึ่ง ชุดนะครับ ผมจะเรียกมันเป็นชุดแล้วกันนะครับ แล้วดูลาย blank ดิโอ้โห blank เป็น Super X Cross แบบเด้งๆอ่ะ เด้งๆอ่ะ เนี่ย ปลายเด้งๆอ่าปลายเด้งๆครับ แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานแน่นอนนะครับ มีทั้ง หนึ่งสาม และ สองสี่ นะครับ และดูดีไซน์ ดีไซน์ด้ามนี่ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่แบบคันถูกๆนะครับ ดีไซน์แบบตัวแพงเลยนะครับ ก็สนใจนะครับ ทักแอดมินด่วนๆนะครับนะพิมพ์เลยบอกผมเอาคันหมาป่าซามูไรสองปลายครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ค่าส่ง สองร้อย ทั่วประเทศไทยนะครับผม ช้าหมดอดนะครับ